KF-21 โบรามายโดรนปี 2026 คือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จากเครื่องบินรบที่มีนักบินมาเป็นระบบการบินแบบไร้คนขับอย่างเต็มรูปแบบ อ้างอิงจากกลุ่มนักบิน KF-21 แบบดั้งเดิมรุ่นไร้คนขับนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับภารกิจลับ การสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การควบคุมทางอากาศ และการโจมตีทางยุทธวิธีโครงสร้างภายนอกยังคงความทันสมัยตามแบบเดิมแต่ได้ตัดส่วนของห้องนักบินออก และติดตั้งระบบ AI และอวิโอนิกอัตโนมัติขั้นสูงเข้าไปแทน เครื่องยนต์คู่ General Electric F414 หรือรุ่นที่ผลิตภายในประเทศของเกาหลีให้พลังขับเคลื่อนที่น่าประทับใจ ร่วมกับระบบควบคุมการบินแบบปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ทางยุทธวิธี อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักและโครงสร้างที่ใช้วัสดุผสมทำให้โดรนลำนี้มีความคล่องตัวสูงและล่องหนจากเรดาร์ได้ดีขึ้นมาก อาวุธที่ติดตั้งอยู่ในช่องภายในช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับได้ ทั้งยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีด้วยความแม่นยำสูง ระบบอัตโนมัติถือเป็นจุดเด่นของ KF-21 รุ่นโดรนปี 2026 โดยสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบขึ้นอยู่กับภารกิจ AI ที่ติดตั้งสามารถควบคุมการลาดตระเวน ตรวจการโจมตีหรือป้องกันได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมตลอดเวลา รวมถึงสามารถบินร่วมกับโดรนลำอื่นในรูปแบบฝูง หรือทำงานร่วมกับเครื่องบินรบที่มีนักบินในรูปแบบ Loyal Wingman ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบเซ็นเซอร์ของโดรนลำนี้ล้ำหน้าเป็นอย่างมาก ประกอบด้วยเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array ระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรด ระบบต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และระบบระบุตำแหน่งด้วยเลเซอร์ ทำให้สามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ พร้อมสื่อสารกับหน่วยภาคพื้นดินและระบบดาวเทียมได้แบบเรียลไทม์ ภายในตัวลำออกแบบมาให้รองรับการระบายความร้อนและการติดตั้งระบบ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีระบบวิเคราะห์ปัญหาอัตโนมัติและแจ้งเตือนช่างเทคนิคทันทีหากพบปัญหา ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบตลอดเวลา ด้านสมรรถนะโดรนลำนี้สามารถบินได้ที่ระดับความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียงจนถึงใกล้เสียง ความสูงในการปฏิบัติการมากกว่า 50,000 ฟุตสามารถบินได้นานด้วยระบบการประหยัดเชื้อเพลิง และยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงสูง การพัฒนา KF-21 โบรามายไฟเตอร์โดรนปี 2026 สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการสร้างเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างพึ่งพาตนเอง และเป็นหลักฐานของการเติบโตด้านนวัตกรรมอวกาศที่ไม่หยุดยั้ง